สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่น ไจโรนะโจไลนะไจโรโจไลนะเฮียแม่งมันคือไดโนเสาร์กินเนื้อนั่นเองนะท่านผู้ชมไม่ว่ามัน remodel มันใหม่ก็น่าสนใจดีนะมันดูเท่ขึ้นนะผมว่าดูสวยขึ้นนะการเดินแอนิเมชันอะไรต่างๆดูดีขึ้นเยอะเลยผมก็เลยอยากลองมาเล่นดูนะก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะท่านผู้ชมถึงจะยังไม่ถึงก็เถอะนะ สวัสดีล่วงหน้านะน่าคลิปต่อไปน่าจะเจอกันปีหน้าเลยนะท่านผู้ชมก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะทุกคนระวังระวังกันด้วยนะอ่าก็ใจโลวันนี้เราก็จะมาเล่นให้ถึงอายุสองร้อยปีนะท่านผู้ชมอายุให้ถึงสองร้อยปีให้ได้นะท่านผู้ชมสีแดงแรงสามเท่าแบบไข่มูลแบบนี้นะน่าอิดขนาดนี้นะจะถึงสองร้อยปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเล่น tier ห้านี่การที่จะถึงสองร้อยปีนี่ค่อนข้าง ค่อนข้างยากอยู่นะถ้าถ้าไม่ปล่อยให้กูโตเนี่ยเออแบบแบบเห็นเราว่าสีแดงแบบนี้เนื้อต้องอร่อยแน่ๆเลยเนื้อไทยวากิวอะไรแบบนี้นะไจโรวากิวนะเออไจโร เอ ห้า นะอาจจะแดกเราก็ได้นะไอ้งูนี่ก็อาจจะนะ <laughs> มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะท่านผู้ชมแปลว่าเราก็จะใช้ชีวิตที่ถึงสองร้อยปีนั่นแหละนะท่านผู้ชมโดยที่เราจะกินแต่เนื้อมนุษย์นะท่านผู้ชมเนื้อผู้เล่นเท่านั้นนะจะไม่กินเนื้อตามข้างทางเลยนะท่านผู้ชมนั่นคือเนื้อ spawn เองนะแล้วก็ขอกินอย่างหนึ่งก็คือกินเพื่อได้ buff ก็คือเนื้อที่มันเป็นซี่โครงนะท่านผู้ชมซี่โครงติดกระดูกที่แม่งงอกมาจากดินนี่เนี่ยแบบนี้นะท่านผู้ชมซึ่งกินแล้วมันจะได้ buff นะท่านผู้ชมแต่เราจะกินแค่ห้ามอิ่มนะท่านผู้ชมกินได้พอได้ buff ปุ๊บแล้วก็พอเลยนะอะไรประมาณนี้แบบแบบนี้เออแบบงับเดียวพอเนี่ยกินเอา buff นี่เอา buff พอนะท่านผู้ชม เนี่ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาสินะจะเอาเหรอฮะเอาเหรอ เอาเหรอเชี่ย เอาเหรอวะ เอาเหรอวะไอ้งูเวน คิดว่าตัวเองเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอเอ้ยมาปุ๊บเราก็ได้อาหารเลยนะท่านผู้ชมดีจังวะแม่งมาเป็นอาหารให้เราแบบเออสะดวกสบายแบบนี้ก็ดีไปเลยนะงูแม่ง tier ห้าปลอมนะท่านผู้ชมแม่งกากนะไอ้เหี้ยมึงควรลดระดับตัวเองไปถึง tier สี่เลยนะไอ้ไอ้งูตะกแตนไอ้ ไอ้งูติดปีกเนี่ยนะท่านผู้ชมร่างโตเต็มวัยมันติดปีกนะมันโคตรกากเลยนะท่านผู้ชมแบบไปสู้ tier ห้าตัวอื่นมึงไงมึงก็ตายอ่ะเออ ไจโรนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส้นตีนอีกตัวนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมี skill ที่เรียกว่าแผ่นดินไหวนะท่านผู้ชมตัวที่แบบบินได้นี่แม่งกรีดร้องเลยแบบโอ้โอ้โอ้อ้าอย่าทำกูอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็ได้ได้ข่าวว่าตัวใหม่กำลังจะมานะท่านผู้ชมตัวใหม่ของ Creature of Sonaria นะรอเข้าวันเสาร์เลยเป็นตัวที่เท่มากเลยผมอยากได้นะผมว่าผมอยากได้เลยแหละใจโลโลเลเลใจนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ทำ quest ก่อนเลยอุ๊ยนี่ โอ้โหทำไมมันรู้สึกยากขึ้นแต่แม่งได้สามอัน นะ เออน่าจะใจโลโลเลไปนะท่านผู้ชม ไปเราเดินทางไปดูที่ต่างๆนะในมุมโลกนี้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะสิ่งมีชีวิตใน Creature of Sonaria นะอยากให้เพิ่ม เอ ไอ มามากเลยอะแบบ เอ ไอ แบบไม่มีไม่มีอะไรแบบไม่ไม่มีเนื้อเกิดตามที่ดินและอะไรมีแบบเราต้องล่าเนื้อ เอ ไอ มากินอย่างเดียวนะเพื่อได้ buff นะท่านผู้ชมนะได้ buff สารอาหารเนี่ยนะไม่ต้องไปกินตามข้างทางนะเมื่อไหร่ เอ ไอ จะมาวะอยากได้มากเลยแต่ก่อนมี เอ ไอ ปลานะแม่งคิดถึงชิบหายเลยมีปลาฉลามด้วยแม่งปลาฉลามแม่งแม่งไล่กัดนะ hitbox แม่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เฮียตีไปไม่โดนกูโดนกัดตายเลย เฮ้ยตรงนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยเจโคลากับ ไอไดโนเสาร์คอยาวนั่นน่ะ ทำอะไรกันฮาฟู สนุกกันไหมฮาฟู อะไรมึงอะ มึงมึงมึงจะทำอะไร มึงมึงมึงจะทำอะไรมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงคิดจะทำอะไรฮะไอโคลาทอส ไอไอเฮีย มึงมึงจะทำอะไรมึง เฮียอะไรวะเนี่ย ติ๊กเลยเนี่ยอาหารเดี๋ยวเราวิ่งไปกินอาหารตรงนี้ดีกว่านะเฮ้ยเจ็บเจ็บแม่งโอล่าโอล่าท่านผู้ชม เฮีย เชี่ยเจ็บแม่งไอเชี่ยนี่แม่งเชี่ยแม่งวิ่งมาแล้วท่านผู้ชมนัก tame โปเกมอนแห่งยุคนะ เขาอาจจะพยายาม tame เราก็ได้นะท่านผู้ชม อาร์คไงอาร์คต่อยให้สลบ เออเล่นอาร์คต่อยให้สลบไอ้เชี่ยดูดิ เชื่อมันมันวิ่งไปแล้วพี่นุ้ย โอ้เจ็บ เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยเจฟไอ้เชี่ยเสียงเจฟตายมันน่าเกลียดขนาดนี้เหรอกินเลยกินเจฟ เจฟเนื้อเจฟอร่อยเลย เดี๋ยวเราไปคุกโคลนกันก่อนแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะสิ่งมีชีวิตในโซนาเรียที่อื่นกันดีกว่านะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนกันบ้าง โอ้สวัสดีครับผมไข่มูนเองคุณอยู่คนเดียวงั้นเหรอตัวใหญ่ซะด้วย ตัวอะไรวะน่ะบอเรียว เฮ้ยมาเจอเจ๊บอเรียวนะ บอเรียวบอเดนมาทำอะไรจุดตรงนี้คนเดียวเลยจ้าน้องสาวนะ นี่มันนอนอยู่คนเดียวแบบนี้ ทำอะไรนะจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ หืมมาดูใกล้ๆสิ บอเรียวจริงหรือเปล่าบอเรียวเฮ้ยอย่าอย่ายืนอย่ายืนกูไม่ได้มาดูเฉยๆเอ้ยอย่าตี เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นมิตรครับเป็นมิตรผมเป็นมิตรครับ <laughs> ผมเป็นมิตรแค่มาดูแค่มาดูเฉยๆนะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ กูเห็นนะ กูเห็นนะ มันมีตัวล่องหนตามเรามาท่านผู้ชมมีจูซุยมะ <laughs> มิจูอ้า บอเลียวช่วยกูด้วยบอเลียว เชี่ย กวนตีนเหรอมึงอะฮะ กวนตีนนักเหรอ กวนตีนนักเหรอไอ้เหี้ยกวนตีนนักเหรอกวนตีนนักเหรอไอ้เหี้ยมิจูซุยมะซุยมะมิจู เออกูไอ้เหี้ย แม่งกวนตีนสัตว์เลยแม่งหายตัวมาแม่งแง้มเราเฉยเลย อยู่ๆโดนล่าเฉยเลยนะผม เออสงสัยน่ากินนะสีแดงแรงสามเท่าอะสีแดงแม่งเนื้อวากิวไจโร เอ ห้า นะท่านผู้ชมเนื้อไจโร เอ ห้า นะอร่อยเลยนะคนก็เลยอยากกินกันนะ ขอคุกโคนก่อนแล้วกัน คนแม่งอยู่ตรงไหนอันนี้อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พูดอะไรวะ <laughs> ทอนคิวมี เอ้ยมันจะคิวกูเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเชี่ยแม่งเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ย อร่อยเหรอ เอ้ย เราแม่งใจโลเอฮะโอ้ยใจโลโตแล้วไอ้เชี่ยมึงใจโลโลเลนะโอ้พี่เสกโลใจ ใจโล <laughs> มิจู เนื้อมิจูนะมีถามด้วยเนื้อใครอ่ะเนื้อมิจู อ่าเจ๊บอเรียวอยู่คนเดียวนะตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมก็ก็นะแม่งมีคนจะกินเราถึงสองคนเลยนะเออเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันดีกว่านะท่านผู้ชม ไปไปดูเขตหนาวกันดีกว่านะว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงนะไปไปจากเจ๊บอเรียวไป ไปบายบายเจ๊ สู้ๆนะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวให้เป็นนะ อืมเราไปดูกันเถอะว่าเขตหิมะเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงนะท่านผู้ชม โลเลใจเลโลมาแล้วฮัลโหลสวัสดีครับผมไคมูนเองครับ ทุกท่านทำอะไรกันอยู่เหรอครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนกันวะพวกนี้โอ้น่าจะเป็นนกนะเป็นนกนะไม่ใช่ สายพันธุ์อะไรเยอะแยะนะโอ้มีบอเรียวตอนเด็กด้วยนะเจบอเรียวตอนเด็กนะอร่อยเลย <laughs> ยัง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 ไม่กินแกนะยังไม่กิน ไม่น่ากินแกหรอก นะเดี๋ยว What the fuck อะไรวะแม่งอยู่ๆมาตีกูเฉยเลย กูแม่งเก็บ ตุ๊กตาหิมะอยู่ แปลกเฮ้ยสงสัยคนอื่นไม่เห็นนะว่าเราเก็บตุ๊กตาหิมะแล้วตอนเก็บตุ๊กตาหิมะมันจะตีทำซากอะไรวะแม่ง <laughs> เหี้ยเดฟแม่งไม่แก้เหรอวะ เออเนี่ย เก็บตุ๊กตาหิมะเนี่ยมันต้องตีอ่ะเออทำไมต้องตีอ่ะ อ่าชีวิตเขาตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะท่านผู้ชมเขาซ่อนตัวกันอยู่น่าจะเป็นพวกนกมากกว่า นะก็มีบอเรียวหนึ่งตัวเมื่อกี้กับไอ้นกเวนนั่นน่ะ เดินทางผ่านก็ทำ quest ไปด้วยเลยตรงนี้มีคนด้วยฮะ มันอยู่ใกล้เรามาก มันอยู่ใกล้เรามาก มันหายตัว เชี่ย เกือบแล้วท่านผู้ชม เกือบได้เป็นเหยื่ออ๋อเหี้ยตัวเล็กไอ้เหี้ยกู กู กูนึกว่ากูจะกลายเป็นเหยื่อมันละ ตัวเล็กๆไอ้เหี้ย กบ โอ้โหมูฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่ามูฮ่าเหี้ยมูฮ่าฮ่า เหี้ยน่ารักจังวะ เอ้ยไงไอ้กบมูฮ่าเหี้ยแดกกบดีไหมเนี่ยกู อืม ต้องไปหาอาหารอยู่แถวทะเลทรายสินะ ไม่ใช่ทะเลทรายดิ แถวภูเขาไฟนะท่านผู้ชมหวังว่าจะมีตัวเล็กๆให้ผมกินนะ แบบไม่ตัวใหญ่มากนะขี้เกียจสู้นะ โอ้ย ตอนนี้โตเต็มวัยแล้วท่านผู้ชม อ่าเหลือแต่ว่าต้องใช้ชีวิตให้ถึงสองร้อยปีนะวันนี้เออนี่ดีเว้ยเดี๋ยวเอา buff ก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไม่ได้กลับมาเอา buff อีกโอเคได้ buff แล้วไปกินแค่นี้กินเพื่อเอา buff นะเราจะไม่กินเพื่ออิ่มท่านผู้ชมเราต้องออกล่าแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างหิวเลยแหละ วิ่งด้วยความเร็วแสง ความเร็วแสงกูเท่านี้แหละเฮีย เชี่ยน้ำท่วมนะท่านผู้ชมตอนนี้ พายุเข้านะพายุฝนดอกไม้ อ่าน้ำท่วมจริงด้วยตอนนี้น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้วแย่แล้วเดี๋ยวเราต้องหาที่หลบแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยนั่นไงเจอเหยื่อแล้วท่านผู้ชมเคนเคนดิวนะ เหยื่อเป็นเคนเด็กนะไปไปเดี๋ยวกินกินเคนก่อน อ่าขอโทษนะเคน แต่ฉันต้องกินจริงๆนะ ขอโทษนะเจ้าเคน ฉันฉันต้องการเนื้อนายนะเจ้าเคน ขอโทษนะ ฉันต้องกิน คนเราอยู่ก็เพื่อกินก็เพื่ออยู่นะโอเคได้กินแล้วนะท่านผู้ชมได้กินเคนเด็กนะ เจ้าเคนน้อยเจ้าเคนจ้อยโดนกูแดกไปแล้ว น้ำท่วมน่าจะไม่ถึงเรานะท่านผู้ชมตอนนี้
Two thousand years later.
อืมท่านผู้ชม กูจะบอกอะไร ตอนนี้น้ำท่วมสูงชิบหายตายห่าเลยนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นะ <laughs> ใจโลแม่ง เชี่ย ใจโลแม่งเป็นสัตว์น้ำไปละไอ้เหี้ย ช่วยมึงช่วยกูยังไง ใจโลตอนนี้โตขนาดนี้ก็น่าจะไม่ไม่มีใครอยากล่าแล้วล่ะผมว่า ไอ้เชี่ยนี่มึงยืนเลยสงสัยแม่งหลอนนะท่านผู้ชมแบบเชี่ยนี่ ไอ้เหี้ย น้ำมันยังขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ น้ำมันขึ้นสูงเหี้ยอะไรนักหนาวะเฮ้ยมึงสูงสูงเกินไปละมึงสูงเกินไปละกูว่ามึงมึงท่วมทั้งโลกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยผมเพิ่งเคยเห็นน้ำขึ้นสูงขนาดนี้นะท่านผู้ชม เหี้ย เฮ้ย นั่นจะเป็นอาหารของเราหรือเปล่า อาจจะไม่นะตรงนี้มีอาหารอยู่นะมิจูเอามาให้นะมิจูเขาเอามาให้มันน้ำมันท่วมสูงจังวะวันนี้ถ้าเล่นเป็นตัวแบบเป็นตัวพวกปลาพวกอะไรสนุกเลยนะไอ้เหี้ยแม่งมันโดดขึ้นได้ตรงนี้เลยอะท่านผู้ชมเกาะทะเลทรายนะโดดขึ้นเกาะทะเลทรายได้เลยตอนนี้เชี่ยเรือโนอาห์ชัดๆเลยเกาะดอกไม้เนี่ยแม่งมีแต่ไดโนเสาร์นะอะไรวะเนี่ยสายพันธุ์ไดโนเสาร์เหรอเชี่ยเต็มเลยไดโนเสาร์เต็มเลยท่านผู้ชมเกาะดอกไม้แหล่งรวมไดโนเสาร์สัตว์โบราณนะเกาะดอกไม้เนี่ย <laughs> มีคนถามใช่คุณไข่มูลบอบอกว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แม่งเลยไอ้เหี้ยกูไข่นุ้ยไม่กูไม่ใช่ไข่มูล <laughs> ไข่นุ้ยตัวปลอมพี่ตัวปลอมพี่ตัวปลอม <laughs> พี่ตัวปลอมพี่ตัวปลอมเฮียพี่ตัวปลอม <laughs> อาหารไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมแต่น้ำเนี่ย <laughs> แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะไอ้แล้วทำไมมึงมึงเหมือนจิ้งจกที่งับอะไรไปสักอย่างแล้วก็โดนลมพัดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบแบบแบบนี้เนี่ยเออมึงเป็นไรเนี่ยมึงมึงไหวไหมเนี่ยน้องเลยเออคาบเนื้อคาบเนื้อเชี่ยแม่งจิ้งจกนะจิ้งจกเออจิ้งจกอะไรมันเนี่ยบักบักไปละไอ้โยใจโล double ใจโลไอ้เหี้ย double ใจโลนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินทางไปดูจุดอื่นดีไหมภูเขาไฟนะตอนแรกเราว่าจะไปแต่น้ำท่วมก่อนใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ <laughs> โอ้ตรงนั้นมีปราสาทนะปราสาทปราสาทดักทางอยู่ฮะหวังว่าปราสาทจะไม่เป็นศัตรูกับเรามั้งมันวิ่งเร็วจังวะปราสาทยังไม่โตเต็มวัยนะน่าจะสู้ได้อยู่ถ้าถ้ามันจะเอานะจะเอาปะล่ะโตโชว์เลยเนี่ยเอาปะล่ะไปท่านผู้ชมตอนนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะภูเขาไฟนะท่านผู้ชมไปไปเอ้ยไอ้นี่จะเข้าด้วยไปให้เข้าเลยเฮ้ยแก๊งไดโนเสาร์ว่ะโอ้โหพี่โตอาศัยอยู่นี่นะท่านผู้ชมมีพี่โตหนึ่งตัวกำลังเดินนะ ทำไรครับพี่โต พี่โตสบายดีไหม กูโคนโชว์เลยกู <laughs> พี่โตแม่งโดดลงน้ำเลย <laughs> ไอเชี่ย อะไรครับเนี่ย เชโกริล่านี่ กินพี่โต เฮ้ยอร่อยเลยพี่โตกู เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมไปเติบโตกันดีกว่า แถวนี้มีกลุ่มอื่นอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นแมงป่องแล้วก็ ตัวอะไรสักอย่างนะแล้วก็มีไค ไคจูโคลาเด็กนะโคลาวัยรุ่นแล้วก็มีนกนะแต่ว่าไม่มีทางสู้เราได้ผมว่าพวกนี้ แต่ตัวนั้นอาจจะนะว่าเลือดมันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม อะไร นี่มีปัญหาอะไรวะ ยังไงครับยังไง เอ้ย มีประเด็นเหรอกลุ่มกลุ่มอื่นนะเราอาจจะต้องปะทะกับกลุ่มอื่นนะตอนนี้ ยังไง เอาละเขาตีกันเหรอวะ กลุ่มเราเดินทางมาถึงตรงนี้นะกลุ่มอื่นก็กลุ่มเขาอ่อนแอกว่านะกลุ่มเขาก็น่าจะกลัวแล้วนะท่านผู้ชมผมว่ากลุ่มเขาน่าจะกลัวกลุ่มผมแล้วตอนนี้ฝูงผมน่าจะแข็งแกร่งกว่านะ เชี่ยอะไรเนี่ยล่ากันเฉยเลย กลุ่มผมแข็งแข็งแกร่งกว่าเขาก็เลยน่าจะต้องย้ายไปนะฮะท่านผู้ชมตอนแรกเขาอยู่นี่กันเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ เอ๊ะ ยังไงครับ ก๊อตตัวนี้ ยังไงเอายังไงกันเป็นยังไง เฮ้ยเขาตีเราอะ What the fuck เฮ้ยเฮ้ยกลุ่มเขาจะเอาวะผมว่า เชี่ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋อเจ็บมากท่านผู้ชม มีกลุ่มอื่นมานะเมื่อกี้ อ่า ตาย เชี่ยโกจิระนะโกจิระใหญ่ เชี่ยคอยาวเราตายแล้ว เอาไงดีวะ กลุ่มนี้กลุ่มมาใหม่แข็งแกร่งกลุ่มเรานะตอนนี้ เชี่ยกัน ยึดครองกันกันเข็นฆ่ากันคืออะไรกันนี่ตรงนี้ ไอเชี่ยนี่มึงพ่นน้ำแข็งใส่กู ไม่ขึ้นได้ไงวะเนี่ย ลงมาลงมาลงมา แม่งเราติดสถานะอีกนะท่านผู้ชม เชี่ยแม่งมึน เชี่ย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  เชี่ยเชี่ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป เชี่ยแมงป่องแม่งเอาว่ะ โอ้ยกระดูกหักเยอะมากท่านผู้ชม เจ็บจัดเลย ตอนนี้ สถานการณ์ปัจจุบันการเมืองของตอนนี้ก็คือ กำลังเจรจากันอยู่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ หรือว่าเขาจะตีกันตอนนี้ก็ไม่รู้นะตอนนี้เพราะว่ามีคนเริ่มเปิดแล้วบอกว่าจัดเลยไหม นะ จบ เราสู้ได้เหรอถ้าจะจัดเนี่ย ไปโรยตัว จะตีกันไหมจะตีกันตอนไหนกันนะกูจะอายุสองร้อยปีแล้วเนี่ย ตอนนี้เราร้อยหกสิบนะท่านผู้ชม ยังไงเพื่อแบบเหตุการณ์ตีกันครั้งนี้อาจจะลามปามนะท่านผู้ชมถ้าใครสักคนตายก็น่าจะเอากันต่อนะน่าจะแก๊งน่าจะไม่พอใจกันนะแล้วก็ เออ เติมเติมนะแบบเอาให้ตายอ่ะ เอาเลยเอาเลยไหนเขาเขาตีกันแล้วท่านผู้ชม ไอ้เขียวนี่มัน อยู่นิ่งๆให้บัฟอันนี้นะท่านผู้ชมก้าวก้าวร้าวนะบัฟโมโหอยู่นะ แบบนี้มันจะไปสู้ได้ไงล่ะโคลาแม่งก็ตีอ่ะเมื่อกี้ เห็นนะเห็นนะ เห็นว่าโคลาตีนะ อ้าวโคลา เอ้าโคลา ยังไงครับ ยังยังยัง ยังไงครับ อ่าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว อาจจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันต่อนะเดี๋ยวผมขอ ขอเพิ่มบัฟไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์เชี่ยขึ้นนะ โอ้ ไอ้นี่ยอมก่อนนะยอมก่อน เราไม่เห็นเลือดนะ อ่าเราว่า ผมว่าไอ้นี่ตายนะ สีดำน่าจะตาย อ่าว่าละ ยังไงครับ ยังไง <laughs> กินมันบ้าบโล <laughs> กูคุยในแพ็กเลยไอ้เหี้ย น่าสน ร้อยนะไคจู <laughs> เรียบร้อยนะ ตอนนี้แก๊งเราแม่งโคตรสะทุนหมาเลยท่านผู้ชม ฆ่าทิ้งแม่งเลย นะ ตอนนี้กลุ่มเราก็ อยู่กลุ่มเดียวละ ไอ้นั่นน่าจะออกเกมแล้วก็ไปฮิวมานะท่านผู้ชม อายุน่าจะลดนะ อายุมันลดอะ ไป ตอนนี้เราจะไปที่อื่นกันนะท่านผู้ชม เราจะไปที่ที่มีบัฟนะ ตรงนั้นก็ไม่น่ามีใครไปนะ แต่ตรงนี้ก็เออ นั่นแหละ ก็มีการทะเลาะกันของกลุ่มสองกลุ่มนะ คือกลุ่มเรากับอีกกลุ่มหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็ทะเลาะกันนิดหน่อยนะ ตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้ว น่าจะเคลียร์กันแล้ว อาจจะ กลุ่มนั้นอาจจะแค้นอยู่บ้าง เพราะเราเล่นตอนเขาเขาโลนะท่านผู้ชมนะ แบบเขาโลปุ๊บกูเล่นเลยเฮีย มึงหนึ่งหนึ่งกันเสร็จใช่ไหมอ่ะ มึงมึงหนึ่งหนึ่งกันเสร็จแล้ว อ่ะ มึงชนะ อ่ะ มึงชนะแล้วกลุ่มกู กลุ่มกูอ่ะ กลุ่มกู กลุ่มกูชนะเว้ย <laughs> นะ หนึ่งหนึ่งชนะแต่กลุ่มนะ กลุ่มไม่ชนะนะ <laughs> หนึ่งหนึ่งชนะแต่กลุ่มไม่ชนะนะท่านผู้ชม เออเฮียแม่งดีเว้ย กูแม่งมาเฟียหาดใหญ่จะชัดเลย มาเฟียใจโล ใจโลมาเฟียนะ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ เราได้ทำการอพยพนะท่านผู้ชม เราจะอพยพไปที่พื้นที่อพยพนะท่านผู้ชม อ่ะตัวใหญ่เราก็ทำใจหน่อยนะ ตัวใหญ่ที่อยู่กลุ่มเรานะท่านผู้ชม เออทำใจเยอะเลย วิ่งไม่ทันนะท่านผู้ชม อ่ะตรงนี้มีบอเรียวหนึ่งตัว เขาตีกับอะไรอยู่แฮะ ทำไมเขาเปิดวอร์เดนไปบ้างนะ อืม น่าจะ น่าจะโดนกวนนะท่านผู้ชม เขาน่าจะโดนกวนนะ เพราะว่ามีเศษเนื้ออยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> น่าจะโดนบอเรียวกระทืบตายแล้วนะ เจ๊บอเรียวเหรอ เราเดินผ่านเฉยๆนะ เราเดินผ่านเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านเฉยๆนะ หวังว่าเขาจะไม่โจมตีเรานะ เขาจะโจมตีเราไหม เฮ้ยมันตีกูทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยตีกูทำไม เชี่ยกูเดินผ่าน อะไรวะบอเรียวตัวนี้ damage ขึ้นหกร้อยด้วย บอเดนเนี่ย เชี่ยไอ้บอเรียวนี่แม่งกวนตีนสัตว์เลย ไอ้กบมูฮ่าฮ่านี่ กวนตีนเหรอกวนตีนนะก็ไอ้เหี้ยตายห่าไปโดนแดกเลยเออ บอเรียวมันบอเรียวมันผมว่ามันไม่ได้โดนกวนแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นคนที่ต้องการฆ่าคนนะ ไอ้เหี้ยบอเรียวโรคจิตตัวนี้ มึงกินพืชแท้ๆมึงอยากกระทืบพวกกูเฉยเลย โอ้ เดินทางครั้งนี้ก็เจออะไรหลายอย่างอยู่นะ <laughs> เจอผู้คนหลายแบบนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมีการตีกันของกลุ่มด้วย ตรงนี้หวังว่าจะไม่มีกลุ่มอื่นนะท่านผู้ชม <laughs> เสียง นะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นจุดจบบั้นปลายชีวิตของเรานะท่านผู้ชมบั้นปลายการเดินทางของเรานะ การเดินทางมาจนถึงอายุสองร้อยปีก็น่าจะจบลง ที่เกาะนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันอีกดีกว่าว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็น่าจะได้อยู่จนถึงสองร้อยปีนะท่านผู้ชม โอ้เราผ่านเหตุการณ์มาเยอะอยู่นะทั้งการต่อสู้กันของกลุ่มแล้วก็น้ำท่วมครั้งใหญ่นะท่านผู้ชมตอนนั้นแม่งเกาะดอกไม้นะแม่งมีแต่ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยแม่งมีแต่สปีชีส์ไดโนเสาร์นะ เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้กลุ่มของเราก็คนเข้ามาครบแล้วนะท่านผู้ชมถึงเกาะนี้นะโอ้โหกว่าจะถึงกันนะ ก็ท่าทางเขาจะยากลำบากน่าดูนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าไหนๆเราก็สองร้อยปีแล้วนะท่านผู้ชมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้อ่าเชียร์เชียร์แม่งมีคนมาจิกหัวอีกสำหรับคลิปนี้ถ้าสนุกก็ขอให้กดไลค์กด subscribe นะท่านผู้ชมถ้ามีอะไรก็สามารถกดคอมเมนต์มาได้นะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ติดตามไข่มูลมาตั้งแต่ปีปีปีนี้นะท่านผู้ชมปีนี้นะ ก็ขอให้ติดตามต่อไปจนกว่าช่องเราจะแบบไอ้เหี้ยโอ้โหกูอยากดังแล้วอ่ะ <laughs> จนกว่าช่องเราจะดังนะท่านผู้ชมไปหมื่นซับด้วยกันนะเรามาเติบโตไปด้วยกันดีกว่านะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ โอ้โห แม่งการเดินทางครั้งนี้ มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นจริงๆนะ